ลงแม่หมูถ่ายคลิปลงแม่ผมจะมานั่งต่างทะเล พี่น้องปิ้งปลาแห้งตำบักหุ่งสบายดีเด้อพี่น้องโทรศัพท์
โอ้ย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามเที่ยงเที่ยง ตำหุ่งปิ้งปลาแห้งแซ่บแซ่บ
พักกับบ่ต้องการพี่น้อง มีได้บุรพาบ่
ไม่มันนะมากระทบมาปีเป็นยาก็ไม่มัน มันอยู่ลุ่มพอ ลูกกกนะตุก
กินมาหรือบ่ กินมาหรือบ่
ขึ้นมาตังว่ากินน้ำไม่เลย เอาขึ้นหมดบ่ขึ้นดาวหมด
เขาก็เอาถอยออกมา ชี้พร้อม ชี้พร้อม พวกนี้เปิดมาชี้อะไรวะ
จะถึงจะชอบได้50 สอบ50 โล50 โลข้าวสารบ่หรือข้าวเปลือก
ลูกเขาจานใช่ป่ะ
สอบเด้อ สี่สอบห้าสอบไปแล้ว
เขามากินข้าวใหม่ได้ป่ะ
อืม ไม่ว่าเขามาขายให้หมูหมดให้หมูก่อน เคยกินข้าวเก่าหมดก็บอก
เอามากินข้าวใหม่ มันเดี๋ยวมันกินเอาคอนซ่าเนี่ยกับพ่อแดง ที่มือสบายสบาย เอาก่อน มันมือสบาย ยัง อืม บ้านเขาลูกลืม
อืม
มาแมวคนที่รอก่อนเด้อ แซ่บลูกแซ่บพี่โลต้นจีรอมันแหละไปคุด
มามา
เอามาโหลดแซ่บก็โหลดกินได้ไหมเอ้า อันนี้ ชิมชิม หมกกินครับ
เอาเยอะเอา เอาจังหวะไว้อยากกินข้าว
ทำไมไปล้างมือมันนั่งกินเองนะเฮ้ย
อันนี้อ่ะ
โอ๊ย
เอาตำบักหุ่ง
มันใหญ่กว่าแห้งเหรอ หมูไปล้างมือแม่หมูปลาโทรศัพท์มากินเองแม่ อยากจำน้ำตำบักหุ่งอันนี้ก็บ่ได้อะ เฮ้ยไม่ใช่ ทำไมจำน้ำตำบักหุ่งอะไรอะ จำแล้วลูกจำแล้ว เออไม่จำให้แล้ว อือหือ ไปไหนไปไหน
กินข้าวว่ะ
ย่างคือบ่ ย่างพี่ อืม มันจะจำให้เด้อ กิน
อันนี้อ่ะ เอา
ไปแล้ว อืม นี่ มีคนอยู่ถ่ายเลยพอผลป้อนขาวอยู่น้ำข่อยยังเฮิงหิวก็หิวเลยละ อือฮึ
เจ้าฮะฮะ อืม ไปมาอยู่ทั้งคนอืม
นี่มาจ้ำมาจ้ำ
อืม อืม
ตำหุ่งกับตำพอดีเป็นยาพี่น้องใส่คนละข้าง แซ่บอยู่
ฮะ อืม น่าน่าฮะ
อืม เอามาจำให้นะ
อันนะ ฮะ
ยังใส่หูเขาเลย เนี่ยหน่อยหมดเลย
อันนี้
กินเบิดแล้วเนาะเอื้อย เอาหัวมาแล้ว
หัวมันก็กินเนาะ
อย่าว่าเอาไปให้มันเข้าปากมันก่อน เฮ็ดว่าเนาะ
อืม ทำมันหุ้งก็เอาข้าวแล้วเลยกินนี่
เอานะ มักจะนำผู้ใหญ่ซะหน่อยจ้ะ เอาออกจากมาม่านะ เอานี่มาจ้ำให้นี่
บ่แล้วก็
โอ้ มันจะเผ็ดเลย อิ่มแบบพี่น้องเลย มันจะขึ้นเบอร์เองมัน ใช่แต่ตัวขาวๆนะปลาตัวขาวๆนะ ก็แซ่บปลาตัวขาวๆ ปลาก็เริ่มเพียงเหรอ ตำบักหุ่งกินก็แห้งกินข้าวเที่ยง ในวันอาทิตย์ มื้ออื่นก็แตกไผแตกมันคือเก่า